ไม่มั่นใจเวลาเล่นบอลทำยังไง ปัญหาเนี้ยมันเกิดกับ หลายๆคนแล้วก็เกิดกับหลายๆตำแหน่งกองกลางกองหน้ากองหลังผู้รักษาประตู ปีกซ้ายปีกขวาเกิดทุกตำแหน่งเกิดกับทุกคนถูกไหม ที่จริงปัญหาเนี้ยมันง่ายมากครับมันแก้ง่ายมาก แต่ก่อนจะรู้วิธีแก้ เราต้องรู้สาเหตุก่อนมันมาจากอะไรที่เราแบบเล่นบอลแล้วไม่มั่นใจ ไม่กล้าเลี้ยงหลบไม่กล้าส่งไม่กล้ายิงไม่กล้าอะไรก็ตามนะครับหรือบางคนแบบตื่นเต้นรนกลัวกดดันอะไรเงี้ยอาการพวกนี้นะครับคือ ผมจะรวมคือมันคือความไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจก็บอกอยู่นะครับคือใจไม่มั่นคง ผมจะแบ่งสาเหตุเป็น2อย่าง สาเหตุแรก มาจากคนรอบข้างหรือสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราเนี่ยแหละ คนนู้นว่าคนนี้ว่าเพื่อนว่าโค้ชว่าพ่อแม่หรือว่าใครก็ตามนะครับ พวกนี้คือสิ่งแวดล้อมเรา ข้อที่2นะครับ ส่วนที่2คือ ตัวเราเอง ตัวเรานี่แหละที่ทำให้ตัวเราอะไม่มั่นใจทำยังไงนะครับข้อแรกคือเราย้ำคิดย้ำทำนะครับเราแบบ คิดว่าตัวเองไม่ดีพอคิดว่าแบบเราก็เป็นได้แค่เนี้ย ทำมากี่ครั้งก็แบบไม่ได้สักทีอะ คงจะได้แค่นี้ละมั้งอะไรอย่างเงี้ย บวกกับนะครับ ฟังจากคนรอบข้างแล้วก็เก็บมาคิดในหัว แล้วเราก็ย้ำคิดย้ำทำนะครับ พอทำไม่ได้อ่ะเป็นเหมือนไอ้คนนี้บอกเลยเราคงจะเป็นงั้นจริงๆแหละ แล้วเราก็ไปตีความหมายตัวเองว่าเป็นอย่างนั้นที่จริงมันไม่ใช่เลยนะครับ หลายคนเข้าใจผิดแล้วก็แบบคิดว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นอยู่ตั้งนาน เพราะว่าแบบมันมีหลักฐานชัดเจนไงว่าแบบโอ้ฉันเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยฉันส่งไม่แม่นไอ้คนนี้มันบอกว่าฉันส่งไม่แม่นไอ้คนนี้ฉันขี้เลี้ยงแล้วเสียบอลอ๋อฉันก็คงขี้เลี้ยงกันไปจริงๆนั่นแหละดังนั้นไม่เลี้ยงดีกว่าส่งอย่างเดียว ใช่เหรอ แล้วฝึกเลี้ยงบอลมาทำไมถูกไหม เนี่ยนะครับ ถ้าเราเห็นกระบวนการความคิดของเราอะ สิ่งที่อยู่ในใจของเรามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราจะรู้เลยนะว่าเราเอาอดีตอะ มายำนะครับยำ แล้วก็ไปปรุงแต่งหรือว่า จินตนาการนู่นนี่นั่นว่าต้องเป็นอย่างนั้นแน่อย่างนี้แน่สุดท้าย มันเป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วอะ สมมุติว่ามันมีความทรงจำมีอดีตที่ว่าเราเลี้ยงหลบไม่ได้อย่างเงี้ยตอนนี้เราเลี้ยงหลบไม่ได้หรือเปล่า ตอนนี้เลยแบบวินาทีเนี้ย เราอาจจะกำลังนั่งหรือนอนหรือฟังเพลงหรือว่ากำลังฟังคลิปผมอยู่ได้ยินเสียงผมอยู่ถูกไหม เราเลี้ยงหลบไม่ได้หรือเปล่าหรือว่าคู่ต่อสู้กำลัง เลี้ยงหลบตัวเราอยู่ตอนนี้ มีใครแบบไหมแบบเอาโทรศัพท์ไปเปิดฟังตอนเล่นบอลในตอนเนี้ยมันก็คงไม่มีถูกไหม ตอนนี้เรากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ที่มันไม่เกี่ยวข้องกับอดีตเลยอะ แต่เรื่องราวพวกนี้มันมาจากไหนมันมาจากสิ่งที่เราจดจำอยู่ในสมองแล้วเมื่อถ่ายทอดมาซ้ำๆเป็นเหมือนหนังที่ฉายซ้ำ และพอฉายซ้ำตอนจบมันไม่สวยอะมันไม่ happy ending อะ เราก็ร้องไห้ประจำอะ แค่คิดก็ร้องแล้วอะแค่คิดก็เจ็บแล้วถูกไหมแค่คิดก็ไม่อยากเล่นไม่อยาก ทำอะไรแล้วอะ นี่แค่คิดนะครับ นั่นคือสาเหตุที่เราไม่มั่นใจสาเหตุที่เราท้อแท้หมดกำลังใจเล่นบอลพี่ผมหมดกำลังใจเล่นบอลเลยอย่างนั้น สาเหตุก็มาจากตรงนี้แหละ โอเคไหม ซึ่งวิธีแก้ นะมาแล้ววิธีแก้ง่ายๆเลย คือ เราจะต้อง ไม่สนใจครับ ปล่อย ง่ายไหม นี่คือความจริงนะแบบหลายคนฮะพี่มันต้องเป็นเทคนิคล้ำเลิศไม่ใช่ แค่นี้เลย ไม่ต้องไปสนใจ ใครด่าอะไรเรามาเพื่อนว่านู่นนี่นั่น เห็นครับไม่ต้องไปสนใจเราก็เล่นของเราต่อ หรือเรารู้สึกว่าแบบตัวเองไม่ดีพอ ทำไมต้องสนใจในสิ่งที่มันไม่ดีกับตัวเองอ่ะ พอเราสนใจแล้วเป็นไงหลักฐานคืออะไรครับ หลักฐานคือพอเราสนใจแล้วเราก็วนอยู่อย่างเงี้ย เราก็คิดว่าตัวเองไม่ดีพอจนเรา หยุดเล่นบอลไปนานหรือว่า ฝีมือไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่ เราคิดว่าตัวเองไม่เก่ง ที่เราเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ไม่ได้ไม่ใช่เพราะคู่ต่อสู้เก่งกว่าหรอก เชื่อผมป่ะ แต่มันเป็นเพราะว่าเราคิดว่าตัวเองอ่ะสู้คู่ต่อสู้ไม่ได้ เอาชนะคู่ต่อสู้ไม่ได้ทั้งที่จริงแบบแตะลดขา สับขาหลอกนิดหน่อยยกหลอกนิดนึงอาจจะหลบได้ง่ายๆเลยก็ได้ แต่เวลาที่เราจะเลี้ยงหลบอ่ะมันก็มีภาพความทรงจำว่าแบบเคยเลี้ยงหลบไม่ผ่านโอเคฉันไม่เลี้ยงหลบดีกว่าอะไรเงี้ย นั่นคือสาเหตุนะครับทำไมเราแบบ รู้สึกว่าไม่เก่งสักทีอะไรเงี้ย ผมถึงบอกนะครับว่าไม่ต้องไปสนใจ เราจะคิดอะไรก็ช่างมันตอนนี้เราทำอะไร ถามตัวเองนะครับตอนนี้เราทำอะไร บางทีเราก็ไม่ต้องสนใจอดีตอนาคตมากนะครับ เราสนใจตอนนี้ดีกว่าว่าเราจะทำอะไรทำยังไงดีให้เราเก่งขึ้นพัฒนาขึ้น ทำยังไงให้ดีกว่าตัวเองในเมื่อวานน่ะ ซึ่งมันจะโยงมาถึงตอนณวินาทีนี้ว่าเราทำอะไร เรากำลังฝึกอะไรอยู่หรือเปล่าเพื่อที่จะแบบให้ตัวเองเก่งขึ้น ซึ่งในคลิปนี้ผมจะไม่เน้นทักษะอะไรนะครับผมจะเน้นเกี่ยวกับจิตใจ การแบบทำความเข้าใจเกี่ยวกับจิตใจ สิ่งที่ผมแนะนำทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่วิธีแก้ที่แบบ เอาไปใช้ได้ทุกคน ผมแค่เอา สิ่งที่ทุกคนไม่เห็นในตัวของตัวเองอะ ออกมาให้ทุกคนเห็นนึกออกไหม ผมแค่เอาความจริงของจิตใจ ของ สิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับหลายๆคนเคยเกิดขึ้นกับตัวผมและผมเข้าใจมันอย่างดี เอามาบอกทุกคนให้ทุกคน เห็นตัวเองมากขึ้น พอทุกคนรู้ว่าตัวเองไม่ใช่แบบนั้น ไม่ใช่ในสิ่งที่คนรอบข้างบอกไม่ใช่ในสิ่งที่ตัวเองคิด ทุกคนก็จะ สบายใจ ทุกคนก็จะเห็นความจริงว่าเฮ้ย มันก็ไม่ใช่แบบนั้นนี่หว่าอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอ่ะ เราก็มีดีของเราอ่ะ ซึ่งผมการันตีนะครับว่าทุกคนมีดีของตัวเองมีคุณค่าของตัวเอง เราเคยทำพลาดมาทุกคนเคยทำพลาดผมเคยทำพลาดเมสซี่โรนัลโดและบอลระดับโลกหรือใครก็ตาม ทุกคนล้วนเคยทำพลาดอ่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม เขาไม่ยึดติด เขาพัฒนา พยายามทำให้ดีขึ้น ให้เรานึกถึงเรื่องของ เวลานะครับ เราไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นที่จะแบบคิดเรื่องนั้นซ้ำๆแล้วทำให้ตัวเองรู้สึกแย่โอเคไหม พอเราคิดก็เป็นยังไงอ่ะก็เป็นแบบเนี้ย ดังนั้นไม่ต้องไปสนใจนะครับคำเดียวไม่ต้องไปสนใจ ทำในสิ่งที่เราต้องทำในตอนนี้ และอีกข้อหนึ่งนะครับที่ทำให้ทุกคนรู้เลยว่าแบบต่อให้ใครมาด่ายังไงหรือว่าแบบเราคิดอะไรอยู่ มันจะไม่มีความสำคัญเท่ากับ ข้อนี้ นั่นคือ เป้าหมาย ที่ชัดเจน เวลาเราเล่นบอลน่ะ เราต้องตั้งเป้าหมาย หลายคนก็ตั้งเป้าหมายว่าต้องชนะต้องยิงเยอะๆนะครับ ต้องแบบโชว์ท่าอะไรอย่างเงี้ย ใช่ถูกต้อง แต่มันเป็นเป้าหมายที่ใหญ่เกินไป ผมเข้าใจนะแบบโอ้พี่ต้องตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ไง เราจะได้ถึงให้ดีที่สุด ถึงแม้จะไม่ถึงดวงจันทร์อย่างน้อยก็อยู่ท่ามกลางหมู่ดาว โหนี่ก็คำคมใช่ไหมแต่ความจริงไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ความจริงก็คือ เราไปไม่ถึงดวงจันทร์และเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเรากำลังอยู่ที่ไหนของหมู่ดาว นึกออกป่ะแบบ อยู่ดาวไหนวะอะไรอย่างเงี้ยกูจะไปถึงดวงจันทร์ไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือเรารู้ว่าต้องไปที่นั่นแต่แบบเรากำลังวนอยู่ที่ไหนสักแห่ง จากจักรวาลไหนสักแห่งเพื่อที่จะแบบ หาทางออกไปดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ย ไปดาวนู่นมั่งดาวนี้มั่งสุดท้ายดวงจันทร์ก็อยู่แค่เนี้ย ก้าวไปก็ถึงอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นนะครับ เราต้องตั้งเป้าหมาย ให้เล็กลงมา เกิดเป้าหมายใหญ่มันไม่ได้มันแพ้อะไรอย่างเงี้ย มันยิงไม่ได้อะทำไง ซึ่งเป้าหมายที่ผมจะแนะนำเลยอย่างแรกคือกล้าทำ เช่นเราอยากเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ได้ใช่ไหม เราก็ตั้งเป้าหมายเลยว่า ฉันจะกล้าเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ เพราะฉะนั้นเวลาได้บอลปุ๊บ เราเลี้ยงหลบเลยนะครับ ผ่านไม่ผ่านไม่รู้ได้ไม่ได้ไม่รู้ รู้แค่ว่ากล้าเลี้ยงแล้วอ่ะ หรือใครตั้งหมายว่ายิงประตูนะครับ ยิงเข้าไม่เข้าไม่รู้อ่ะรู้ก็ยิงบอลไปแล้วอ่ะยิงประตูไปแล้วอ่ะ โอเคไหมเป้าหมายสำเร็จแล้วนะครับแฮปปี้เลยนะ มีความสุขได้เลยทีนี้ เราจะต้องทำให้มันละเอียดขึ้นโดยการใส่จำนวนเข้าไป ให้มันจับต้องได้แบบ กล้าอะไรบ้างอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเรากล้าอะไรบ้างถูกไหม ผมจะยกตัวอย่างให้ทุกคนดู เช่น กล้ายิงประตู3ครั้ง เพราะฉะนั้นเวลาเราได้บอล เรายิงประตูไปเลยกล้ายิงไปเลยยิงปุ๊บปัง ไม่เข้าไม่เข้าไม่รู้ยิงไปแล้วหนึ่ง เหลืออีก2ลูกหาจังหวะให้ได้ โอเคไหมครับ หรือเลี้ยงหลบอย่างเงี้ย มาได้บอลปั๊บ เลี้ยงหลบครั้งแรกฟับ ไม่ผ่าน ไม่เป็นไรนะครับเรากล้าแล้ว เหลืออีก2ครั้งให้เรากล้าเลี้ยงหลบไม่ใช่ให้เลี้ยงหลบผ่านนะครับให้เรากล้าเลี้ยงหลบ เพราะอะไรเพราะว่าก่อนที่เราจะเลี้ยงหลบ ได้อะเราต้องกล้าก่อนนะครับ อันนี้ผมไม่สนใจนะว่าใครฝึกทักษะ การเลี้ยงบอลมาเลี้ยงหลบกลวยอะไรมาผมไม่สนใจผมสนใจแค่แบบจิตใจเราอะคิดยังไง เมื่อเจอคู่ต่อสู้ ตอนแล้วฝึกมาดีฝึกไปพันครั้งผมเชื่อว่าหลายคนก็ต้องฝึกมา แต่ไม่ได้เอามาใช้อะเป็นไงล่ะ เสียดายป่ะ ฝึกทำไมมาพันครั้งอะหมื่นครั้งอย่างเงี้ยฝึกเดาะบอลมาทำไม หรือว่าแบบ ฝึกยิงประตูมาทำไมอย่างเงี้ย ฝึกมาแล้วต้องได้ใช้หาจังหวะให้ได้อาจจะไม่ได้แบบโอ้ได้บอลยิงได้บอลยิงไม่ใช่ขนาดนั้นโอเคไหมแต่ในเวลาที่จำกัดอะ ต้องหาให้ได้ต้องหาจังหวะทำแบบนั้นให้ได้ ตามจำนวนที่เรากำหนดไว้ เช่น สมมติแบ่งทีม เล่น ครึ่งละ10นาที เราหาจังหวะยิงให้ได้3ครั้ง ไม่รู้ละทุกคนเราจะยิงตรงไหน หาจังหวะยิงให้ได้ เข้าไม่เข้าผมไม่สนใจและเราก็ไม่ต้องสนใจ เพราะเราเป้าหมายคืออะไรนะครับ กล้าทำ โอเคนะ พอทุกคนฟังแล้วนะผมว่าทุกคนน่าจะสบายใจขึ้น เห็นไหม มันอยู่ที่จิตใจเรามันอยู่ที่แบบ เรื่องแค่นี้เอง ความไม่มั่นใจมันแก้ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ไม่ต้องไปสนใจแล้วก็ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ใส่จำนวนเข้าไปกี่ครั้ง เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ สวดมนต์อ้อนวอนหรือว่าแบบ โทษตัวเองโทษฟ้าดินหรือว่ารู้สึกว่ามันเป็นความผิดเราอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นธรรมชาติ ของคนเราโอเคไหม มันหนีไม่พ้นน่ะ สมมติโค้ชหรือเพื่อนเราบอกว่าอย่าหายใจนะ หายใจเราไม่ให้นายเล่นบอลไม่ส่งบอลให้นาย โห นี่เราต้องกั้นหายใจจนแบบ <laughs> จนวิญญาณออกจากร่างหรือเปล่าอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนจะส่งให้อะไรให้ใครอ่ะคงจะส่งให้ ร่างที่ไร้วิญญาณของเรางั้นหรือเปล่า นั่นคือแบบ เห็นได้ชัดเลยนะว่า เรายอมรับไม่ได้ถูกไหมแบบ ให้เรากั้นหายใจขนาดนั้นเพื่อที่จะได้บอลเหรอ มันรับไม่ได้ ตอนนั้นผมได้เรียก สิ่งที่อยู่เบื้องลึกของจิตใจทุกคนออกมาแล้ว ผมเรียกสัญชาตญาณ ความเป็นตัวเองความมั่นใจออกมาแล้ว ความมั่นใจของใครของทุกๆคน ทุกคนต้องรู้ตัวเองแล้วว่าถึงเวลาเนี้ยมันยอมไม่ได้ ถึงเวลาเนี้ยเราจะต้องทำตามสิ่งที่ใจตัวเองต้องการได้ ทุกคนล้วนเกิดมา มีสิ่งดีในตัวและแตกต่างกันเราไม่ต้องเปรียบเทียบว่าคนนี้ดีกว่าหรือคนนี้แย่กว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามีสิ่งดีอยู่แล้วอ่ะเราแค่ต้องแบบ ขุดมันขึ้นมาแล้วออกมาโชว์เอามาแบบ เอามาเช็ดให้สะอาด แล้วก็นำไปใช้ แต่เรามักจะถูกสังคมรายล้อมแล้วบอกว่าอย่าเอาออกมานะอาวุธลับอย่าเอาความสามารถนี้ออกมา เก็บเอาไว้ ใช้ตอนอื่น อะไรอย่างเงี้ย เช่นอย่าเลี้ยงเยอะ รีบส่ง อย่าเอาแต่ยิงซีส่งให้เพื่อนอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ อย่าสกัดบอลพลาดเล่นเร็วหน่อย ผมก็อยากเล่นเร็วอะแต่มันได้เท่านี้ <laughs> ผมว่าหลายคนได้เคยได้ยินคำพูดเหล่านี้แล้วลองคิดดิครับว่ามันเป็นความต้องการของใครอะ ความต้องการของคนรอบข้างทั้งนั้นแล้วเราไปทำตามเขาก็พอใจเยี่ยมมากไอ้หนู แต่เป็นไงครับ มันจะมีผลเสียระยะยาว พอเราไปเจอเหตุการณ์ที่มันต้องแบบใช้ความสามารถ ที่มากขึ้นอะ เราจะไม่กล้าออกมาใช้ เวลาผมสอนนะครับผมบอกเลยว่าเอาเลยดีมากเยี่ยม นักบอลทำพลาด ก็บอกว่ามันพลาดเพราะอะไรแล้วก็ลองทำแบบนี้ซิเห็นคู่ต่อสู้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมจะไม่บอกนะว่าต้องส่งให้คนนี้ไม่เห็นเหรอเนี่ยอันนี้ว่างอยู่โอ้โห ผมไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ทุกครั้งที่ผมสอนผมจะให้ทุกคนเห็นด้วยตัวเอง คู่ต่อสู้มันอยู่ไหน ทำยังไงคู่ต่อสู้อยู่ไหนมองรอบตัวสิ เห็นคู่ต่อสู้ไหมนี่คนนี้นะเห็นยังเขาว่างนะไม่มีคู่ต่อสู้ประกบ เห็นไหมคนนี้ก็มีนะลองเลือกส่งสิส่งให้ใครดี ผมจะไม่บอกนะว่าส่งให้ A B C จะบอกคนไหนว่าง ถ้าเขารู้ว่าคนนี้ว่างคนนี้ว่างอะไรเงี้ยเขาจะเลือกตัดสินใจเองได้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ หลายๆอย่างจากคลิปนี้นะความไม่มั่นใจของเราอ่ะ มันแก้ได้ และแก้ได้แล้วถูกไหมอย่างน้อยเราก็รู้สึกดีขึ้น ไม่ว่าใครจะว่าเรายังไงหรือว่าแบบ บอกเราว่าทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยทำได้ ทำได้ทุกอย่างอะแค่เราเกิดเป็นคนเราก็ทำได้ทุกอย่างแล้วอะตอนนี้มันอาจจะแบบ ไม่เทพขนาดแบบ นักบอลอาชีพอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างน้อย มันก็ดีกว่าตัวเราเมื่อวานอย่างน้อย เราก็กล้าที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างจริงจังได้ อย่างน้อยเราก็กล้าที่จะตอบคนที่ดูถูกเราว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ย แต่เราจะพยายามทำให้มันพัฒนาดีขึ้น อย่างน้อยก็ดีกว่าตัวเราเองเมื่อวาน แล้วเราจะไม่สนใจคำพูดของพวกนายที่จะว่าเราเพราะว่าเรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของเรานายอยากจะว่าก็แล้วแต่นายเราจะไม่อยู่ด้วย อะไรแนวๆเนี้ย เวลาคบเพื่อนนะครับ เราเขาถึงให้คบเพื่อนที่ดีด้วย คบเพื่อนไม่ดีเป็นไงล่ะ ก็อีกแบบอะ เราต้องเลือกนะครับชีวิตเราไม่ได้มีเวลายาวนานขนาดนั้นต่อให้เราอยู่เป็นร้อยเป็นพันปีอย่างเงี้ย แล้วเราต้องทำตามคำสั่งคนรอบข้างเป็นแบบเนี้ย ไปมันใจอยู่อย่างเงี้ยกลัวอยู่อย่างเงี้ย เราเอาเหรอ โอเคมีอายุเป็นร้อยเป็นพันปีอย่างเงี้ยแต่ต้องเจอแบบนั้นอะ ยังเจอแบบนั้นอยู่อะ มันไม่ต่างกันนะครับเวลาเนี่ย จะมากจะน้อยมันอยู่ที่ว่าเราคิดได้ตอนไหนอะ แล้วผมคิดว่าหลังจบคลิปนี้ทุกคนน่าจะคิดได้แล้วก็แบบ ไม่เสียเวลาวนอยู่กับความรู้สึกผิดของตัวเองหรือว่าแบบคนรอบข้าง ที่แบบเคยกระทำเรามา วันนี้ เราจะต้องเริ่มใหม่วันนี้เราคือคนใหม่เราคือคนที่แบบ อยู่ๆเกิดมาแล้วแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ แล้วเราก็เริ่มทำสิ่งใหม่ๆที่ดีกับตัวเรา นึกถึงสิ่งดีๆที่เราเคยทำนึกถึงความรู้สึกดีๆนะครับ อยู่ในสังคมรอบข้างที่ดีอยู่ในแบบ กลุ่มที่ดีๆใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยไปกดถูกใจเลยนะครับกลุ่มให้กำลังใจกลุ่มอะไรที่มันดีๆอ่ะ แล้วชีวิตเราจะเปลี่ยน โอเคนะ ใครมีข้อสงสัยใครมีคำแนะนำใครมีคอมเมนต์ ได้ด้านล่าง